กับข้าวมื้อนี้กะมีนางก้อยไตไก่จ้า ก้อยกึ๋นไก่ แล้วกะซุปขาเห็ดเผิ่ง แล้วกะมีทอดปลาแห้งเฮากับข้าว แล้วนี่จ้า ผักกินกับเฮา มาจ้า มากินข้าวนำนางเอก สวัสดีค่ะ พบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้ว มื้อนี้นางกะพาพี่น้องมากินข้าวจ้า แนวกินเฮากะมีจ้า ซุปขาเห็ดเผิ่งเบิ่งดูนี่จ้า แดงจึ่งขึ่ง มีแต่บักพริก แล้วกะนี่จ้า ก้อยไตไก่ ก้อยเครื่องในไก่จ้า แล้วกะทอดปลาแห้งเฮาจ้า ทอดปลาแห้ง ผักกับเฮากะมีหลายอย่างจ้า มะระ ผักก้านผักกาดลวกเฮา ต้นหอม หลายผักจ้า แล้วกะผักอันนี้กะแม่นผักอีหยังบุนี่ นางถามพี่เพิ่น พี่เพิ่นบอก เพิ่นส่งรูปมาให้เบิ่ง นางกะเลยไปหาเก็บจ้า เพิ่นกะว่าคือดอกสโหนเอาไปทอดใส่ไข่ อันนี้ดอกดิบ ซุมดิบมันจ้า ซุมลวกแล้วกะนางกะลวกมีมาอยู่จ้า มาจ้า เฮามากินกันเลย บักเขือแน่ บักถั่วเละแน่พุ้นน่ะจ้า หลายผัก ขาดผักบ่ได้ดอกนางน่ะ นี่จ้า เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ก้อยเครื่องในไก่เฮาจ้า มาจ้า มากินนำนางเอก ฮ้อนจ้า ฮ้อนอีกแล้ว กลับมาฮ้อนอีกแล้ว หอมๆ ข้าวคั่วจ้า ข้าวคั่วนี่นางคั่วเอง นางบ่ซื้อจ้าข้าวคั่ว ก้อยมดลูกไก่จ้ะ <laughs> นางเอาออกมานางกะกินอยากหัว นี่จ้ะตัวลวกมัน มันเป็นหวานๆ จ้ะ เทื่อแรกนี่นางกินน่ะ พอกินอยู่จ้า หวานๆ แต่ก้านมันเป็นผักคล้ายๆ เป็นเครือนะจ้ะ สิหยาบๆ แน่นั่นน่ะจ้ะ มะระใหญ่นี่จ้ะ มันยาวๆ แซ่บๆ จ้ะ ซุปขาเห็ดเผิ่ง เมื่อวานนี้ก็บ่ได้อยู่บ้านอีกจ้ะ หนีไปอยู่ทางอื่น เขาเจ้ามาเบิ่งบ้านอีก หอมตะไคร้ใบบักกูดจ้ะ มาจ้ะ นัวดีดีจ้ะปลา หลายผักจ้ะ ก้านผักกาด กินก้านมันก่อนจ้ะ ก่อนที่มันจะเหลือง แซ่บนี่จ้ะ หวาน ยอดอันน้อง นางบ่ฮู้จักว่ายอดอีหยังนี่นี่ แต่ว่าพี่เพิ่นกินได้ เพิ่นบอกว่ามันกินได้ บอกเพิ่นส่งรูปมาให้เบิ่ง แล้วก็เลยไปหาเลาะเก็บจ้ะ นัวนัวจ้ะ มื้อวานนี้ฝนตกฝนลมแฮงแฮงจ้ะ จนพัดต้นไม้ล้ม ได้ยินไอ้จ๋ามันว่า พัดต้นไม้ล้มใส่คนตายว่าซั่นจ้ะ อยู่เมืองที่นางอยู่น่ะ แต่ว่านางเห็นแต่น้องสาวพ่อใหญ่ลาวโพสต์ลงเฟซ ลมพัดต้นไม้ล้มอยู่หม่องหลุมฝังศพนะจ้ะ เกือบมันถืกป้ายหลุมฝังศพ หลุมฝังกระดูกปู่นะจ้ะ เห็นน้องเพิ่นนั่นโพสต์ลงนั่นน่ะ เหลืออีกน้อยเดียวก็ถึง ลมแฮงคักอีหลี บ้านไอ้จ๋าน่ะ ไอ้จ๋ามันเว้าเนาะ ผัวมันว่า พวกต้นไม้ต้นหยังมัน บักพริกบักหยังน่ะล้มจ้ะ แต่ว่าของนางน่ะบ่ล้มเด้ นางก็งงอยู่ ขนาดต้นกล้วยไม้นางอยู่สูงๆ นะจ้ะ บ่ล้ม บ่เป็นหยังเลย สงสัยว่าลมบ่มาทางนี้ ดีอยู่ บ่เป็นหยัง นางแฮงย้าน โอ้ย กลับขึ้นมาหยัง ว่าแม่นขี้แมวเต็มดงคือเพิ่นว่าบ่เนาะจ้ะ นางว่า เครื่องในไก่น่ะจ้ะ โลหนึ่งนางก็มาหั่นเป็นชิ้นน้อยๆ ไว้จ้ะ พอลาบพอก้อย เฮ็ดได้ห้าถุงจ้ะ นางเฮ็ดไว้ นางก็มาก้อยถุงหนึ่งแล้วก็เหลือสี่ถุงจ้ะ ได้มาแล้วคือว่ามันละลายแล้ว ต้องหั่นต้องแบ่งจ้ะ แล้วค่อยเอาเข้าตู้ฟรีซไว้ บัดนี้มากินเทื่อละถุงละถุง เทื่อละก้อยนี่แหละจ้ะ ขาเห็ดเผิ่งคือกันนี่จ้ะ ได้เทื่อละก้อย เทื่อละซุป เฮ็ดไว้หลาย อย่าเฮ็ดถุงใหญ่จ้ะ เฮ็ดถุงพอดี กะว่าเฮากินนี่แหละจ้ะ สำหรับมื้อนี้นางก็บ่มีหยังหลาย ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องนางเอกเฟียงคือเก่านั่นล่ะจ้า สวัสดีจ้า